สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการขยายพันธุ์นี่นะคะ หมากผู้หมากเมีย ส่วนมากแล้วเขาจะนิยมตัดกิ่งไปเสียบแม่นบ่คะ ไปเสียบลงในถุงชำเพื่อขยายพันธุ์ ถ้าเฮ็ดวิธีการนั้นน่ะ โอกาสที่มันจะตุยน่ะเยอะ แต่วิธีการที่ต้อยจะพามาเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ คือเวลาเราเอาลงถุงชำแบบเนี้ย ก็ยังเด้งสวยเหมือนเดิม เหมือนอยู่กับต้นแม่ของเขาเลยนะคะ วิธีการนี้ที่ต้อยเฮ็ดน่ะ คือต้อยทดลองมาแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นชำที่ต้อยได้มาจากการขยายพันธุ์โดยวิธีที่ต้อยสิพาไปเฮ็ดในมื้อนี้จ้ะ พอลงถุงชำเขาก็จะวิ้งๆ สวยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยนะคะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์หมากผู้หมากเมียจ้ะ ไปกันเลยจ้ะ เนี่ยจะมีบางต้น <laughs> โอ้ย บางกิ่งเนี่ย คือต้อยเฮ็ดไปเบิดทุกกิ่งเลยเด้ อยู่เนี่ย สี่กิ่ง จะมีกิ่งน้อย กิ่งน้อย กิ่งนี้เหลือกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดกิ่งนี้ละมื้อเนี่ย เดี๋ยวจะต้องตัดกิ่งที่ทำไว้ออกก่อน เพราะกิ่งนี้รากมันมาเยอะแล้ว เนี่ย เห็นบ่คะ เนี่ยรากของเขา วิธีการทำนะคะ มื้อนี้ต้อยมีตัวซอยนะคะ ต้อยจะใช้ตัวนี้ B1 เป็นตัวช่วย ต้อยใส่ตัวนี้นะคะ อันดับแรก อันนี้จะมอมแมมเนี่ยจักหน่อย อันนี้เป็นกาบมะพร้าวแช่น้ำ เอา B1 นะคะ เนี่ย ตัวเนี้ย บ่ต้องผสมหยังเลย ทาตรงกิ่ง ทาลงไปเลยจ้ะ ตรงเนี้ย ตรงกิ่งน่ะ ทาพอประมาณ บ่ได้ควนได้หยังเหมือนกับการตอนกิ่งนะคะ ทาตรงกิ่งที่เราดึงใบเขาออกนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราสิเฮ็ดน่ะ เราจะทำการดึงใบออกบางส่วนที่แบบว่ามันแห้งๆ เหลืองๆ จั่งซี้ค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เราจะทำการดึงออก แล้วเราก็ทาบริเวณนั่นแหละ ทาเสร็จนะคะ เราก็จะหุ้มด้วยกาบมะพร้าวแช่น้ำ นี่ มันบ่ได้เปียกกระดอกกระเดี้ยจนเป็นน้ำนะคะ เอาแค่ชุ่มๆ ก็พอ มันจะคล้ายกับวิธีการตอนกิ่งนะคะ มันเป็นการวิธี เขาเอิ้นวิธีการล่อรากบ่ ก่อนที่จะเอาไปลงถุงดำ เนี่ย เราจะทำวิธีการนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัดกิ่งไปชำน่ะ ไปเสียบชำเลยน่ะ มันบ่ค่อยรอด มันตุยไปหลาย เปอร์เซ็นต์รอดมันน้อย ถ้าทำวิธีการเนี่ย ได้ทุกกิ่งค่ะ เนี่ย เหล่านี้เราเฮ็ดวิธีการนี้หมดเลย เบิ่งกิ่งนี้ยังบ่ตัด นี่ กิ่งนี้รากก็มาแล้วนะคะ เนี่ยรากของเขาอะค่ะ แล้วรากก็จะใหญ่ด้วยนะ เห็นบ่ นี่ อันนี้กาบมะพร้าวออกจะแห้งๆ แล้วเอาไปแช่น้ำแล้วค่อยเอาลงถุงชำได้ปกติเลยนะคะ แล้ววิธีการเนี่ย เราจะทำกิ่งใหญ่แค่ไหนก็ได้ มันเป็นวิธีการล่อราก ล่อรากของต้นไม้ เนี่ย บ่มีตุย บ่มีเหี่ยวค่ะ ลงถุงชำยังไง อย่างนั้นค่ะ อีกแป๊บเดียวก็ออกจำหน่ายได้เลยค่ะ แบบเนี้ย เป็นอีกหนึ่งวิธีการขยายพันธุ์ อะไรนะ หมากผู้หมากเมียค่ะ เนี่ย ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เห็นบ่ มันสดชื่นแบบนี้เลย